เป็นไงมั่งกั้งผลออกกันมั่งยัง กั้งถามแล้วตอบดิ
ค่ะ
กั้ง
ครูคะแป๊บนึง
อ้าวทำไมได้แหย่ซ้ำอ่ะ
หนูยังไม่ได้ตรวจ
โอ้โหโกหกไม่มา เราอุตส่าห์คุยกับมันตั้ง
อ๋อหนูหนูตรวจมาเมื่อวานแต่หนูเดี๋ยวให้มันเพื่อความแน่ใจไงคะ
สิบนาที เฮ้ยหนีก่อน อ่าโอเคครับผมสวัสดีผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel ประถมอินดี้ครับผม ก็คลิปนี้เรามา ก็อะไรนะก่อนซ้อมแล้วกัน
ต้องเช็คนิดนึง
แยกคลิปหน่อยช่วงนี้ ช่วงนี้คลิปหายไปเยอะ <laughs> วันนี้เราจะมาตรวจ เอ ที เค กันนะครับนะเนื่องจากว่าก็มีงานนะครับเสาร์อาทิตย์นี้มีงานเนาะ ก็ต้องตรวจนะครับตรวจประจำสัปดาห์ นะเพื่อความมั่นใจ พวกจริงๆไม่ใช่พวกเพื่อใครหรอกเพื่อพวกเรานี่แหละ
ใช่ค่ะ
<laughs> นะช่วงนี้ก็อ่า โรคเขาเรียกอะไรเชื้อโรคร้ายระบาดหนักนะครับโอ้โห
กลับมาอีกแล้ว
ของของพวกเราก็ไม่รอดวงเราก็ไม่รอดเนาะ
ไปแล้วหนึ่ง
อ่าจริงๆก็พูดได้นะครับก็นะของเราล่วงไปแล้วหนึ่งนะครับนะวันนี้ก็มาไม่ได้นะก็น่าจะหยุดไปอีก สองสาม อาทิตย์เลย
ใช่ค่ะ
นะก็เป็นเป็นเจ้าพีนะครับเจ้าพีเขาติดเหมือนจะติดทั้งบ้านแหละ นะไม่แน่ใจว่าทั้งบ้านหรือเปล่าเห็นเห็นบอกว่าทั้งพ่อทั้งแม่ก็ติดนะน่าจะรอดเอาไอแพลคนเดียว
อ๋อ
นะแต่เมื่อวานนี้ครูซื้อของไปให้ก็มีแพลออกมารับนะแพลน่าจะรอดคนเดียว <laughs> เพราะว่าเขาบอกว่าให้แพล ก็เลยแยกแพลออกไปนอกบ้านแล้ว นะก็พีไม่รอดนะครับซีซั่นนี้
เพิ่งจะไปโรงพยาบาลเมื่อเช้า
นะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอะไรนะ
เพิ่งจะไปโรงพยาบาลเมื่อเช้าค่ะ
โอ้ยเพิ่งจะได้ไป
ใช่ค่ะ
เนี่ยครูว่าจะมาถามอยู่วันนี้ถ้าเกิดไม่ได้วันนี้ครูจะโพสต์หน้าเพจหน้าเพจเลยว่าที่ไหนรับได้บ้าง เออให้มันไปพักที่โรงพยาบาลสักที
ได้ไปโรงได้ไปพักที่โรงแรมพัทยาค่ะ
โรงแรมเนาะ
ค่ะ
เออ ก็ตามสิทธิ์ใครว่าตามสิทธิ์แม่เขาหรือเปล่าน่าจะตามสิทธิ์แม่เขา
น่าจะใช่ใช่ค่ะ
อืม ซึ่งเราไม่รู้ว่าพีติดมาจากไหนนะครับพีก็เองก็ไม่รู้ครูหมูเดาว่าน่าจะ
น่า
อ่าที่โรงงานของแม่ เออเพราะว่าช่วงนี้ทางโรงงานทางอะไรเขาก็ฮิตติดกันเยอะอ่าแต่ว่าไม่ใช่มาจากวงเราแน่นะเพราะว่า ก่อนหน้านั้นเราหยุดไปสองอาทิตย์
ใช่ค่ะ
อ่าเราเราไม่ได้ออกงานสองอาทิตย์นะครับนะพอมาสัปดาห์ที่สองนะพีพีก่อนที่จะนัดมาซ้อมเนี่ยพีมาบอกครูว่าพีติดนะครับพีตรวจแล้วพีติด นะก็เลยให้พักอยู่บ้านนะครับ นะวันนี้ก็ยังไม่มั่นใจว่าทุกคนจะรอดหรือเปล่านะครับเดี๋ยวคอยดู นะตอนนี้ตรวจแล้วสอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสองทีมงานเรามีทั้งหมด วันนี้วันนี้จะมาสิบสี่คนนะครับก็เหลือของของสิริ ตองตรวจยัง ตองตรวจเอ้ยสิริกับใครปะ เราต้องมีสิบสี่คนสิวันนี้ แต่เรามีสิบสามชุดเองอ๋อจิ๋วนะครับไอจิ๋วมันรู้ป่าวะ
ครูแจ้งอยู่ในกลุ่มเลยใช่ไหม
เลยเออเออ ไม่รู้อีกไม่รู้อีกงงเลยนะเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้ต้องให้แก้มกับกั้งเป็นคนเข็นรถนะ เออ วันนี้ได้พี่กั้งมาช่วยนะครับนี่มหาลัยยังไม่เปิดครับผม
เขาไล่
ปิดอีกตามเคย
ใช่ค่ะ
<laughs> อ้าวแล้วเห็นว่ามีเรียนวันพุธวันเพิธอะไร
อ๋อหยุดหยุดทุกวันพุธอยู่แล้วค่ะแต่ว่า
หยุดทุกวันพุธ
ถ้ามีตอนแรกเขาบอกว่าให้ onsite ทุกวันศุกร์แต่ว่าพอดียอดมันขึ้นก็เลยไม่ให้ไปแล้ว
ไม่ไม่ไปแล้ว
ค่ะ
ไม่ต้องไปแล้ว
ก็เลยกลับมาวันนี้
มหาลัยปิดนะแต่ว่าโรงเรียนประถมเปิดนะครับ โรงเรียนเราตอนนี้เดินหน้าเปิดทุกชั้นครับผม ททีแรกเปิดเฉพาะป หก แต่ว่าเราได้ขอไปแล้วไงขอไปแล้วว่าขอเปิดทุกชั้นเราก็เลยต้องทยอยเปิดนะครับ
เกิดอะไร
นะก็ก็มันจะปิดเทอมแล้วแหละนะแค่กลางเดือนมีนาเนี่ยก็ก็ปิดแล้วนะครับอ่าตรงนี้ก็เลยอยากคุณครูเขาอยากเจอเด็กๆสักสักหน่อยสักสัปดาห์หนึ่งสักครั้งหนึ่งก็ยังดีนะครับ
เปิดอย่างนี้ดิ พี่ดูเนี่ยมันบอก
ดีตรวจยังแย่ไปยัง
เกิดแล้วค่ะ
โอ้โหไม่ได้อินเสิร์ตเลย หยอดไปยัง
หยอดแล้วค่ะ
น่าจะรอดอยู่มั้งเนี่ยขึ้นขีด
อ๋อรอดอยู่แล้วค่ะ
เดี๋ยวดูก่อน มีมีแววไหมเกตเกตดูดิมีแววสองขีดบ้างไหม ไอออมไอออมตัวดีเลยไอออมแม่มันเปิดร้าน น่ากลัวออม ตรวจสองครั้ง ครั้งละสองไม้
ไม่น่ามีค่ะ
เฮ้ยอย่าอย่าตั้งแบบนั้นอย่าตั้งโอ้โหนี่นี่รีวิวหน่อยอันนี้ที่แรกคุณหมูว่าจะทำกล่องคีย์บอร์ดนะครับแต่ว่าเวลาคุณหมูทำอะไรทีไรชอบบานปลายทุกที เอานู่นอันนี้มาลองผิดแล้วก็บานปลายงบบานปลายไปทั่วเลย ก็เลยอ่ะมึงไม่ทำแล้ว พอพอดีไปเจอไอ้กล่องนี้มาที่ที่แมคโครนะครับก็เลยซื้อมาใส่คีย์บอร์ดนี่ครับวิธีเปิดอ่ะแอม
เออ
push เปิดเอ้ย push แปลว่ากด
นั่นไง โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่าอย่าแสดงความโง่ออกมา อย่าแสดงความโง่ออกมาทีแรกผมเปิดแบบนี้ครับ ผมงัดแทบหักครับ เออนี่ผมงัดตัวนี้เออผมงัดตัวนี้ ผมงัดแทบหักครับเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันต้องออกแรงเยอะขนาดนี้เลยเหรอวะกูก็เลยพุทไปว่าอะไรแล้วเลยไปเปิดเปิดไอ้นี่ดูสับดูโอ้พุทไปว่าดัน กด <laughs> โอเคนี่กล่องใส่คีย์บอร์ดเราครับผมโอ้โห กล่องใส่เบียร์ไม่ใช่ละ
ไม่ออกงานเสร็จก็น้ำเย็นๆไงแช่ชื่นใจ
<laughs> ก็ถ้าไม่ได้ออกงานถ้าทริปไหนที่เราไปเที่ยวกันไม่ได้ออกงานเราก็จะเอาอันนี้ใส่ในของที่เราต้องกินกัน
ใส่น้
อ่า ก็เหตุเกิดจาก ตอนที่เราไปออกงานนะครับของรถไอ้ รถรถเราอะ รถเรามันหลังคามันรั่วตอนที่ไปงานที่ไหนนะที่ได้เทน้ำออกจากคีย์บอร์ดเนี่ย
งาน ขอน้อย
สนามชัยเขต เออเออ
อ๋อ
งานที่สนามชัยเขตนะครับได้ได้เทน้ำออกจากคีย์บอร์ดเลยเพราะว่าหลังคามันรั่วลงมาตรงที่ใส่คีย์บอร์ดพอดี เออ ก็เข็ดแล้ว <laughs> เดี๋ยวใส่กล่องดีกว่าเนาะ อ๋อเหลือโอ้คนนึงของเราเหลือโอ้อีกคนนึง
อ๋อพี่จะได้เดินไป
โอ้โอ้บอกว่าโอ้ยประมาณห้าโมงกว่า
มันไปไหน
ไปเตะบอล
มันมันในนั่นมันตามงานนะ
ตามไปตามงานเลยไปเตะบอลเนาะเดี๋ยวนี้สาวเยอะด้วยบอวินอารีนานี่สาวเยอะด้วยอ่ะ เอ้ยเดี๋ยวนี้แปลกๆว่ะทำไมเขา เขามีบอลหญิงด้วยอ่ะ
มีมีนานแล้วครับ
รู้ไหมรู้สาเหตุไหม
มีนานแล้วครับ
เหรอ
ต้องถามคนที่แข่งบ่อย
เออ มันทีนี้มันทำให้บอลมันน่าไปน่าไปเตะยิ่งขึ้นอะไรเงี้ย เออมีบอลหญิงด้วยนะ นะวันนั้นเห็นโอ้ยนั่งกอดเอวกันมาอย่างดีเลยบอลหญิงกับบอลชาย เหมาะเลยทีนี้ทีนี้อ้างได้เลยแม่หนูจะไปเตะบอลนะนี่สบายเลย นะ แก้มอยากเตะบอลบ้างไหมลูก
หนูเตะไม่เป็นค่ะ
เฮ้ยเอาเอาหน่อยนะ ผู้บ่าวเยอะผู้บ่าวเยอะ
กล่องแมส มีกล่องรู้จักเลย
แล้วก็เราเราเหลือชุดตรวจ เอ ที เค อีกได้ประมาณสักสองสัปดาห์นะครับ นะ ทีนี้คุณหมูก็ได้แต่ภาวนาว่าอีกสองสัปดาห์ข้างหน้าขอให้ชุด เอ ที เค มันถูกลง นะเพราะว่ามันยังแพงอยู่คุณหมูไม่สามารถซื้อได้นะครับ นะเพราะว่าเราคำนวณกำไรขาดทุนจากการไปออกงานแต่ละงานแล้วถ้าเกิดเราซื้อชุด เอ ที เค ด้วย ขาดทุนแน่นอน นะอันนี้ขนาดคุณหมูไม่รับค่าตัวนะครับนะเวลาไปออกงานคุณหมูจะไม่เอาค่าตัวเลยเพราะว่าถ้าเกิดคุณหมูเอาเนี่ย เราจะไม่ได้ค่าน้ำมันรถแล้วก็ ไม่เด็กๆจะได้น้อยลงนะครับคุณหมูก็เลยหารให้เด็กๆหมดเลยที่เหลือก็เป็นค่าน้ำมันรถ นะแล้วก็เอาไว้บำรุงวงอ่าต้องหักเข้าโรงเรียนต่างหากนะครับ นะถ้าคุณหมูเอาค่าตัวอีกหมดเลยเด็กๆได้น้อยแน่นอน นะยิ่งถ้าแบ่งไปซื้อชุด เอ ที เค อีกนี่โอ้ยุ่งเลยนะครับ นะเพราะนั้นก็ลุ้นเอา ลุ้นเอาว่าเดี๋ยวอีกสองสัปดาห์ข้างหน้าน่ะชุด เอ ที เค มันจะถูกลงหรือเปล่านะครับขอให้มันถูกลงเถอะเราจะได้ซื้อได้ง่ายๆหน่อยนะครับ นะหรือท่านไหนมีกำลังที่จะส่งมาให้ได้ก็นะก็ นะขอความร่วมมือเลยแล้วกันนะครับนะเพราะว่ามันยังแพงอยู่นะ นะถ้าเราซื้อเองนี่ก็น่าจะขาดทุนนะครับแต่ละงานเนาะ อันนี้เออลืมลืมบอกอันนี้เป็นอันนี้เป็นกล่องไอ้ กล่องน้ำกล่องกล่องเย็นนี่แหละกล่องแช่น้ำแข็ง เขาเรียกอะไรกล่องแช่อาหารนี่แหละนะครับผมไปเจอที่แมคโครมา ราคามันถูกนะครับมันลดลงครึ่งหนึ่งอ่ะ จากอ๋อไม่ครึ่งหนึ่งสิจากพันสามเหลือประมาณเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาท นะก็เหลือแปดร้อยนะแล้วมันถูกดีนะครับก็เลยซื้อมาใส่คีย์บอร์ดแข็งแรงด้วยนะครับเดี๋ยวจะเอาไว้บนไอ้ หลังคารถไอติม นี่เราได้มายงชิดมาจาก เอฟ ซี จากพิจิตรนะครับนะพี่อิสระนะครับส่งมา เดี๋ยวเดี๋ยวแบ่งอันนี้เป็นของครูแล้วกันเดี๋ยวครูไปแบ่งพวกครูเขากินอันนี้เขาส่งมาให้ของครูหมูนะครับ นะเดี๋ยวครูหมูกินไม่หมดหรอกครูหมูก็จะไปแบ่งคุณครูเขากินกัน แล้วก็ส่วนนี้เป็นของเด็กๆนะครับของเด็กๆอีกลัง เดี๋ยวให้เด็กๆห่อกลับบ้าน นี่ มายงชิด โอเคนะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวรับชมคลิปต่อไปกับคลิปซ้อมแตรวงของเรานะครับผม นะคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ